สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เรากำลังจะไปเที่ยวเกาะแสมสาร โดยเช่าเรือสปีดโบ๊ท เช่าประมาณ สาม ชั่วโมง นำรถมาจอดที่ท่าเรือสปีดโบ๊ท เสียค่าเช่า แต่ที่นี่มีห้องน้ำให้เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ด โมง เราเตรียมข้าวกล่องเข้าไปกินบนเกาะด้วย ก่อนลงเรือเขาให้ใส่เสื้อชูชีพทุกคน ขนของและอาหารลงเรือกันเลย ช่วงนี้มีพายุขึ้นแรงมาก บางช่วงเรือกระโดดลอยเลยทีเดียว เรางี้จับขอบเรือแน่นเลย กลัวหล่น เกาะแสมสารเป็นเกาะเล็กๆในเชิงอนุรักษ์พันธุกรรม เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ทางเกาะไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวค้างคืน เรือแล่นได้ไประยะหนึ่งเขาก็จอดให้เราถ่ายรูป ตรงหัวเรือทีละคน คนเรือชำนาญมากจัดแขนขาให้เสร็จเรียบร้อย ช่วงนี้แหละเรือโยกเยกอยู่กับที่ บางคนก็อ้วก แบบให้อาหารปลาอยู่บนเรือ บางคนก็เมาเรือหลับตาหมดสภาพ เรือเข้าฝั่งไปถึงที่เกาะบริเวณนี้เป็นที่จอดเรือของเรือสปีดโบ๊ท มีเยอะแยะมากมาย อากาศร้อนมาก เรารีบวิ่งเข้าไปหลบในใต้ต้นไม้ที่ตรงโขดหิน ขอเวลาปรับตัวแป๊บ ส่วนเด็ก เด็กสองคนก็รีบวิ่งกระโจนลงทะเลเลย คนเรือนำหน้ากากดำน้ำมาแจก และเรียกไปดูปลาทีละคน น้ำใสมากมีปลาอยู่รอบๆตัวเลยทีเดียว คนเรือแนะนำการใส่หน้ากากและวิธีดูปลาในน้ำ บางคนก็ดูหลายรอบสนุกสนาน ขึ้นมากินข้าวกล่องที่เตรียมไป คนเรือเตรียมน้ำและเป๊ปซี่เย็นๆไว้ให้ พวกเรานั่งหลบแดดอยู่บริเวณนี้ เรามีน้องเล็กคนหนึ่งอายุห้าขวบ เล่นทรายอยู่เพลิดเพลิน ถ่ายรูปเล่นกันสนุกสนาน มีอุปกรณ์กันแดดเป็นร่มสองคัน แป๊บเดียวก็หมดเวลา ต้องรีบกลับเข้าฝั่งแล้ว ตอนขากลับนี้เรือไม่โต้คลื่นค่อยยังชั่วหน่อย คนเรือสปีดโบ๊ทสองคนบริการดี เรามีเด็กเล็กๆไปด้วยสองคน เขาก็ดูแลเอาใจใส่ดี ตรงที่จอดรถมีห้องอาบน้ำไว้ให้เปลี่ยนชุดด้วย สะดวกดี มองไปรอบๆบริเวณนี้มีบ้านพักหลายแห่ง แต่เราไปพักที่อื่น ขอบคุณที่รับชม โชคดีมีความสุขนะ บ๊ายบาย